สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าค่ะ ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ติดต่อเก้าที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกสาม แปดเจ็ดห้าหก ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนาสุขสกุลค่ะ ดูดวงราศีมิถุน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูดวงราศีมิถุน เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การงานค่ะ การงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือน ภายในหกเดือน เรื่องของการงาน จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น จะมีทางออกที่ดีขึ้น ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เรื่องที่สอง การเงิน การเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเงินต้องต่อสู้อย่างหนักมากค่ะ ต้องต่อสู้อย่างหนักมากๆค่ะ เอาเป็นว่าจากการต่อสู้ที่หนักมากๆ ท้ายที่สุดแล้วสมหวังค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เรายังต้องจ่ายออกไปค่ะ มีค่าใช้จ่ายที่ยังต้องจ่ายออกไปค่ะ ก็อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องการเงินวันข้างหน้า ต้องดีขึ้น อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องที่สาม การเดินทาง การเดินทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องที่ต้องรับมือ ต้องแก้ไข ต้อง ตั้งหลักให้ทัน เพราะเหมือนเจอเรื่องที่ ไม่ดีค่ะ เหมือนเจอเรื่องที่ไม่ดี เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้ว ยังมีทางเลี่ยง ยังมีทางรอด ยังมีทางที่รับมืออยู่ได้ค่ะ เพราะตัวเราเองก็ เข้าใจง่ายๆก็คือ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ในเวลานี้ตัวเรา เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือสงบนิ่งมากๆค่ะ มีความสงบนิ่งในตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็เลย รับมือได้ดีค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ โชคลาภ โชคลาภ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โชคลาภของแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ มีไม่เท่ากันค่ะ ก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือขึ้นอยู่กับความ ขึ้นอยู่กับความพยายาม ความตั้งใจ การอดทนทำอย่างต่อเนื่อง การทุ่มเทอย่างมาก เพราะแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ เป็นเรื่องของ บุญค่ะ บุญอีกค่ะ ที่แต่ละคนก็ทำไว้ไม่เท่ากันค่ะ บุญที่แต่ละคนได้ทำไว้ไม่เท่ากันค่ะ จึงทำให้โชคลาภที่ได้แตกต่างกันค่ะ เอาเป็นว่าก็ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ การเรียน การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเลื่อนชั้น การเรียนเพื่อเลื่อนวิทยฐานะ ใช้ครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ ในระหว่างนี้ก็ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ พยายามให้มาก ทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก อดทนทำอย่างต่อเนื่องให้มากค่ะ แล้วความชัดเจน ความราบรื่น ความสมหวัง รออยู่ค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องที่หกค่ะ ความรัก ความรักของหวานใจดวงใจสุดที่รักสิ่งล้ำค่า เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของความรัก จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่เจ็ดค่ะ การขายที่ดิน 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 เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน หรือภายในสามเดือน เพราะแต่ละคนใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ให้สดชื่น ให้แจ่มใสด้วยนะคะ เพื่อความ ราบรื่น ความสมหวังค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดเรื่องผ่านไปแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้ก้าวกำลัง ล้างไพ่ค่ะ กำลังล้างไพ่นะคะ ตอนนี้ ล้างไพ่อยู่ค่ะ แล้วก็กำลังทยอยวางไพ่แล้วค่ะ กำลังทยอยวางไพ่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เก้ากำลังทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่แปดค่ะ การขายบ้าน การขายบ้าน ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ หกเดือนถึงเก้าเดือนค่ะ หกเดือนถึงเก้าเดือนค่ะ เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องทำให้มันเข้าที่เข้าทางค่ะ มันมีปัญหาซับซ้อนหลายอย่างค่ะ เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วมีทางออกที่ดีค่ะ ทางออกที่สมหวังรออยู่ค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหมมีค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างนี้เราก็อดทนทำดี ต่อไปเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำความดีต่อไปเลยค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะเกิดค่ะ ส่วน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังรับมือได้ ยังเลี่ยงได้ ยังมีทางรอดได้ค่ะ เราก็ไม่ประมาท ไม่เลินเล่อ ไม่สะเพร่า ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ภาพรวมๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีทางออกที่ดีอยู่ค่ะ ยังเลี่ยงได้อยู่ค่ะ แล้วก็ยังรับมือได้ ยังรับมือได้อยู่ค่ะ เพราะอย่างที่บอก มันหลีกเลี่ยงได้ มันลดลงได้ หลีกเลี่ยงได้ ลดลงได้ และรับมือได้ค่ะ เพียงแค่ว่าเราอะ ในความหลีกเลี่ยงได้ ลดลงได้ รับมือได้ เพียงแค่ว่าเราต้อง สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ เรื่องที่สิบเอ็ดค่ะ การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือแต่ละคนก็ มีความพยายาม มีความพยายาม ความทุ่มเท ความตั้งใจ การอดทนทำอย่างต่อเนื่อง แต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ เปอร์เซ็นต์จึงขึ้นแตกต่างกันค่ะ เอาเป็นว่า ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ สามเดือนถึงหกเดือนค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ การออกรถใหม่ เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สามเดือน หกเดือน เก้าเดือนค่ะ ก็คือสมมุติเผื่อไว้ก่อนค่ะ สามเดือน หกเดือน เก้าเดือนค่ะ ถ้าภายในหกเดือนตาม ถ้าภายในหกเดือนทำได้ ก็ตามนั้นค่ะ ถ้าไม่ใช่ก็เป็นเก้าเดือนค่ะ ก็คืออยู่ประมาณนี้ละค่ะ สามเดือน หกเดือน เก้าเดือนค่ะ เอาเป็นว่าก็ ทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ให้สดชื่น ให้แจ่มใสด้วยนะคะ เพื่อความราบรื่น ความสมหวังค่ะ เพื่อความราบรื่นความสมหวังที่รออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบสาม เลขที่บ้านที่กำลังอยู่ เลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ เลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของที่อยู่อาศัย ก็คือภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของที่อยู่อาศัย จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบสี่ค่ะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระหว่างนี้ก็ให้ควบคุมเรื่องของความร้อนค่ะ หรือความใจร้อนวู่วามค่ะ ก็คือให้ควบคุมเรื่องของอุณหภูมิ ความร้อนในตัวค่ะ ให้เย็นขึ้นสักหน่อยค่ะ หรือควบคุมเรื่องของความใจร้อนวู่วามค่ะ เอาเป็นว่าก็สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทั้งหมดก็ สิบสี่ เรื่องค่ะ สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้วเก้ากำลังล้างไพ่นะคะ เก้ากำลังล้างไพ่ค่ะ ก็คือตอนนี้เก้ากำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังล้างไพ่อยู่นะคะ ตอนนี้เตรียมทยอยวางไพ่แล้วค่ะ ทยอยทยอยเริ่มวางไพ่แล้วค่ะ เอาละค่ะ กำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ ทยอยวางไพ่อยู่ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่สิบห้าค่ะ การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ เปอร์เซ็นต์ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาของแต่ละเรื่องไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าก็ ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบหกค่ะ การค้าขาย การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขายตามข้างถนน ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามตลาดสด ค้าขายตามสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึง ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงค่ะ แล้วก็ระยะเวลาก็ ภายใน สาม เดือน ภายใน หก เดือนค่ะ เอาเป็นว่า อดทนทำอย่างต่อเนื่อง สงบนิ่ง แล้วเราคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ โชคชะตาที่ดี โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบเจ็ดค่ะ การใช้หนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ แล้วก็ในระหว่างนี้เข้าใจง่ายๆ หลีกเลี่ยง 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 ลดลง หลีกเลี่ยง แล้วก็ลดลงค่ะ เออ คำว่าหลีกเลี่ยง แล้วก็ลด แล้วก็ลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเจอกับแรงยั่วยุแบบไหนก็ตาม เราไม่ต้องปะทะนะคะ หลีกเลี่ยงแล้วก็ลดลงค่ะ วันข้างหน้า ภายในสามเดือน เราจะได้ใช้หนี้อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ เรื่องที่สิบเจ็ดเนี่ย เรื่องของการใช้หนี้ วันข้างหน้าเราได้ใช้หนี้อย่างแน่นอนค่ะ ในระหว่างนี้ก็สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ก็คือนับจากวันนี้ไปอ่ะ ภายในสามเดือนอ่ะ จะต้องได้ใช้หนี้อย่างแน่นอนค่ะ ในระหว่างนี้ก็ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบแปดค่ะ การเลิกกับมือที่สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของการเลิกกับมือที่สามนี้ จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทำดี ต่อไปเลยค่ะ โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบเก้าค่ะ การติดทหาร เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนต้องใช้ระยะเวลาปรับตัวไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่อง อดทนทำ อดทนทำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ เรื่องที่ยี่สิบค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม ตอนนี้ภาพรวมรวมโชคดีมากค่ะ ยังไม่มีค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ ยังไม่มีค่ะ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ การชนะคดีความ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สี่ เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ สี่ เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ไม่ ไม่เพิ่มปัญหา ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมานะคะ ไม่ใจร้อนวู่วามค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทั้งหมดก็ ยี่สิบเอ็ด เรื่องแล้วนะคะ เก้า ล้างไพ่ กำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ กำลังเตรียมตัวทยอยทยอยวางไพ่แล้วค่ะ ตอนนี้ทยอยวางไพ่อยู่นะคะ กำลังทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสอง ค่ะ การออกจากเรือนจำ เรื่องที่ ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ ระยะเวลาก็ หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือนค่ะ หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือนค่ะ เอาเป็นว่าก็ในระหว่างนี้ไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมาค่ะ ตั้งใจทำเรื่องที่ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ตั้งใจทำเรื่องที่ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ทางออกที่ดี โชคชะตาที่ดี รออยู่ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสาม ค่ะ การมีลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สองถึงสี่ เดือน สามถึงห้า เดือน สามถึงหก เดือน หรือภายใน สาม เดือนเลยก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตัวเราค่ะ บางทีมีมุมที่แปรปรวนไปมาค่ะ มีอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆ แบบว่าไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ายังไงอะเรื่องการมีลูกอะสมหวังค่ะ เพราะว่าขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพียงแค่ลดอารมณ์ที่แปรปรวนของตัวเองลงค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ความสมหวัง ความสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เอาเป็นว่าภาพรวมๆบอกให้รู้ว่าในระหว่างนี้ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ โชคชะตาที่ดี โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องของปัญหาที่มากมาย เรื่องของปัญหาที่มากมาย จะมีทางออกที่ดี จะมีความชัดเจน จะมีความราบรื่น จะมีความสมหวังค่ะ เอาเป็นว่า เรื่องของความสมหวังเนี่ยทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด อดทนทำอย่างต่อเนื่อง โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้า ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยก้าว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ